สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปในการทำนายดวงชะตา ประจำเดือนสิงหาคมของผู้ที่เกิดในราศีกันย์ค่ะสำหรับชาวราศีกันย์ค่ะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนค่ะ ถึงวันที่ 17 ตุลาคมนะคะใครที่เข้ามาแล้ว โดยเฉพาะชาวราศีกันย์ คุณสามารถแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ไทยหรือศาสตร์ตะวันตกในการรับชมนี้คลิปนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับชาวราศีกันย์ทุกท่านคลิปนี้ต้องขออนุญาตย้ำนิดนึงนะคะว่าเป็นการทำนายดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักทั้ง3สถานะคนโสดคนคุยแล้วก็คนมีคู่รวมทั้งเรื่องของโชคลาภการงานและการเงินจะรวมอยู่ในคลิปนี้คลิปเดียวเพราะฉะนั้นใครที่รอคอยอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะตามมาดูดวงของตัวเองหรือตามมาดูดวงคนใกล้ตัวที่นี่ได้เลยหากชอบคลิปนี้ฝากกดถูกใจและหากรู้สึกว่าคุณกับเรามีบุญสัมพันธ์ร่วมกันอย่าลืมนะคะกด Subscribe ช่องกันไว้นะคะเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปและขอบคุณทุกท่านนะคะที่ support รับชมคลิปแทบทุกๆคลิปเลยนะคะขอบคุณมากๆจากใจจริงๆนะชาวราศีกันย์คะต้องขออนุญาตย้ำนิดนึงนะว่าการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เป็นการทำนายแบบภาพรวมค่ะเพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องน้อมรับแต่พลังงานที่ดีๆไปหากอะไรที่รู้สึกว่าฟังแล้วไม่สบายใจไม่ต้องเอาไปส่วนคำแนะนำใดๆที่แนะนำและบอกกับชาวราศีกันย์และสามารถไปปรับแก้กันก็ลองทำกันดูได้นะคะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะว่าคลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของความรักโชคลาภทางการเงินการงานนะคะแล้วก็ แน่นอนค่ะจะมีพิกัดชุดตัวเลขนำโชคให้กับทุกๆท่านด้วยนะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องของความรักก่อนเลยนะคะชาวราศีกันย์นะคะความรักของเราจะแบ่งเป็น3 part นะคะ part ของคนโสดคนมีคู่ part ของคนโสดคนคุยแล้วก็คนมีคู่ค่ะขออนุญาตเริ่มต้นกันเลยที่คนโสดค่ะคนโสดชาวราศีกันย์ฟังทางนี้ขออนุญาตเปิดไพ่ให้ชาวราศีกันย์ที่เป็นคนโสดนะคะ คนโสดราศีกันย์ คนโสดราศีกันย์ค่ะ คนโสดราศีกันย์ <laughs> โอ้โห ช่วงนี้ คนโสดชาวราศีกันย์คุณมีความรู้สึกว่าคุณรักตัวเองเนาะแล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าอะไรก็ตามที่มันเข้ามาในชีวิตในช่วงระยะนี้อะค่ะเหมือนคุณน่ะ รู้ว่ามีคนที่เข้ามาหาคุณในช่วงนี้แล้วก็พูดง่ายๆเหมือนคุณมีโอกาสได้เลือกใครคนใดคนหนึ่ง นะคะไว้แล้วแต่แอบเสียดายนะคะอีกคนคนหนึ่งออกแนวแบบเหมือนกำลังแบบมีคนเข้ามาในชีวิตแต่เราไม่กล้าตัดสินใจเลือกเขาเพราะว่าอยากจะเปิดโอกาสให้ตัวเองอะไรเงี้ยนะอยากจะมีช้อยอยากจะมีตัวเลือกเพิ่มนะคะอยากจะ balance อยากจะเลี้ยงคนคนนี้ไว้เลี้ยงอีกคนนึงไว้ในความ ในโหมดของคนที่จับปลาสองมือเหมือนอยู่ในโหมดของคนที่จับปลาสองมือค่ะนะชาวราศีกันย์คนโสด แล้วก็ไพ่มันแอบบอกว่าตัวคุณเองอ่ะเหมือนมีคนที่เลือกอยู่ในใจแล้วนะเหมือนเขาจะให้ความรู้สึกที่ดีๆเนาะคอย support จิตใจคุณ แต่ตัวคุณเองก็ยังมีความรู้สึกว่า เราอยู่แบบเนี้ยก็โอเคนะ <laughs> เราอยู่แบบโสดๆนี่ก็โอเคนะยังไม่พร้อมที่จะ จริงจังกับใครเนาะอย่างที่บอกว่าแอบจับปลาสองมือเช่นเดียวกันแล้วทีเนี้ย สำหรับบางคนที่ยังไม่มีใครเข้ามาล่ะนะ หรือบท จะมีใครเข้ามาหรือเปล่าแล้วว่าจะช่วงเดือนสิงหาคมนี้มีโอกาสที่จะไม่โสดไหม ไหนลองดูซินะคนโสดราศีกันย์ โหไพ่ประจำตัวของคุณก็ขึ้นนะ The Hermit นะ ว้าว อ่ะ คนโสดราศีกันย์ชัดเลยชัดเลยเหมือนคุณเองอะค่ะยังไม่พร้อมที่จะแบบ เลือกใครนะยังชัดเจนว่าตัวคุณเองอะค่ะอยากจะให้เวลากับตัวเองก่อนในช่วงเนี้ยอยากจะให้เวลาศึกษาทั้งสองคนควบคู่กันไปหรือบางคนนะคะอาจจะบางคนที่ไม่มีช้อยมาเลือกอะเนาะก็รู้สึกว่าอยากจะเก็บความสัมพันธ์ในลักษณะเพื่อนกับคนบางคนไว้นะคะมีความรู้สึกว่ามีใครคนใดคนหนึ่งที่เราอะ แชร์ในทุกเรื่องกับเขาอาจจะเป็นเพื่อนอยู่ในโหมดของการเป็นเพื่อนก่อนนะ support ความรู้สึก support จิตใจกันไปก่อนนะแต่รู้แหละแอบลึกๆแอบมีความปิ๊งปังอะไรเขาแหละน่าจะมีคนคนนี้น่าจะเกิดใน ราศีมิถุนตุลกุมด้วยนะคะมีนกรกฎพิจิกนะคะรวมทั้งคนที่เกิดราศีกันด้วยกันเองด้วยนะอ่ะลองดูคุณอาจจะกำลังมีโหมดในโหมดนี้อยู่แต่ถ้าถามว่าจะได้สละโสดไหมในเดือนสิงหาคมมองไว้ยังนะคะ แต่ช่วงเดือนกันยายนเนี่ยเหมือนมีเกณฑ์ที่จะได้ความชัดเจนจาก เปลี่ยนสถานะจากเพื่อนไปเป็นแฟนอย่างเงี้ยก็น่าจะมีนะน่าจะมีเพราะว่าดูจากไพ่แล้วมันเป็นไพ่ของมีใครเข้ามาให้เราแบบ ได้ศึกษาได้ศึกษาใจกันได้ดูใจกันอะไรอย่างเงี้ยนะ support สภาพจิตใจ support ความรู้สึกกันมีแต่คุณนะคะชาวกันย์ที่ยังไม่เปิดใจแค่นั้นเองนะก็ลองดูนะคะคนโสดชาวราศีกันย์เนาะก็ขอให้สมหวังเรื่องราวของความรักในเดือนสิงหาคมนี้นะคะไปกันต่อที่คนที่อยู่ในสถานะที่เป็นคนคุยหรือไม่ชัดเจนนะคะมีแนวโน้มหรือมีเกณฑ์ที่จะชัดเจนกันไหมเอ่ยขออนุญาตเปิดไพ่ให้นะคะ ขอให้ได้ข่าวดีนะคะชาวราศีกันย์ที่เป็นคนคุยหรือชาวสองราศีกันย์มาดูคลิปนี้ก็ขอให้สมหวังกันนะคะ ชาวราศีกันย์นะคนคุยชาวราศีกันย์คนคุยชาวราศีกันย์คนคุยค่ะว้าวไพ่สองถ้วยขึ้น ไพ่สองถ้วยขึ้นโอเคชาวราศีกันย์ที่อยู่ในสถานะของคนคุยนะคะตอนนี้หน้าไพ่กำลังบอกถึงคนที่ รู้สึกว่าอาจจะฮีลตัวเองได้แล้วในระดับหนึ่งนะอาจจะเจอกับความสัมพันธ์ที่มันเริ่มต้นช้า มันเริ่มต้นแบบ มันช้าเกินไปบางคนนะอาจจะคุยกันนานแล้วนะแต่ ยังอยู่ในโหมดของการเป็นแบบเป็นเพื่อนกันอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนหรือเป็นเฟื่อนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะกึ่งกึ่งเพื่อนกึ่งกึ่งแฟนนะคะอาจจะเป็นแบบเพื่อนแต่ยังทำแทนแฟนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นโหมดประมาณเนี้ยค่ะคนคุยนะแต่ถ้ามองจากไพ่แล้วเหมือนคุณทั้งคู่รักกันนะเหมือนคุณทั้งคู่รักกันแล้วก็ มีความรู้สึกที่มันเหมือนกัน มีอะไรที่มันเหมือนกันนะมีความรู้สึก มีสิ่งที่ตัวคุณทั้งคู่เองอะรู้ว่าคุณกับเขาใจตรงกัน เป็นสไตล์ของการที่ปล่อยจอยเลยความสัมพันธ์นี้เหมือนปล่อยจอยทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ตัวคุณเองอะมองว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันดู toxic เนาะและอยากจะแบบว่าหันหลังให้มันอยากจะ move on อยากจะแบบ heal ตัวเองอะแล้วตอนนี้คุณ heal ตัวเองได้สำเร็จนะคะชาวราศีกันย์นะคนที่เป็นคนคุยนะ สถานะคนคุยไม่ชัดเจนคุณ heal ตัวเองแล้วคุณ heal ตัวเองได้สำเร็จนะคะนะอันนี้บอกเลยว่าคุณ heal ตัวเองได้สำเร็จแล้วเป็นโหมดของคนที่รักตัวเองมากๆแต่มองว่า คุณกับเขาอะยังใจตรงกันอยู่ต่อให้วันนี้เหมือนคุณเข้าใจแล้วเหมือนเข้าใจแล้วว่าก่อนหน้านี้ที่ผ่านมามันเป็นในลักษณะไหนมันจะต้อง ฉันจะเลิกแบบเลิกไปโฟกัสที่คุณแล้วฉันจะเลิกโฟกัสที่ ที่ช่องแชทแล้วไปโฟกัสที่อื่นเอาความสุขให้กับตัวเองแล้วเพราะว่ารู้สึกว่าการที่โฟกัสที่เขาจนมากจนเกินไปมันทำให้ตัวเองแบบไม่มีความสุขเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีเนี้ยเดี๋ยวขออนุญาตดู action ของคนที่ราศีกันย์ไปคุยด้วยนิดนึงเนาะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันนะคะในช่วงนี้นะราศี เดือนสิงหาคมนี้ราศีกันย์จะเป็นอย่างไรคะกับคนคุยนะ ว้าวไพ่ Ten of Cups ขึ้นด้วย โอ้โห โอ้โห พลังงานแบบ ได้ราศีคุณด้วยนะ <laughs> คุณอาจจะกำลังดิวอยู่กับคนที่เกิดใน ราศีมิถุนตุลกุมนะคะมีนกรกฎพิจิกนะคะเมษสิงห์ธนูแล้วก็ราศีกันย์ด้วยกันเองนะคะทีเนี้ยในชีวิตของเขาอาจจะมีเลข8นะคะค่อนข้างเยอะอาจจะเกิดวันที่88 28นะคะเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนนะคะติดเลข8เลขเบอร์มือถือติดเลข8เยอะๆทะเบียนบ้านทะเบียนรถอะไรอย่างเงี้ยติดเลข8เยอะๆแล้วก็มีความอาจจะเกิดวันที่10ก็ได้เนาะเกิดวันที่10ก็ได้เช่นเดียวกันหรือมีเลขในชีวิตที่ติดเลข1และเลข0เยอะๆทีเนี้ยเท่าที่ดูจากหน้าไพ่กำลังบอกว่าตัวของคุณเองอะค่ะ ไม่ใช่แค่ตัวของคุณเองหรอกทั้งตัวคุณและตัวเขาอะค่ะมีความรู้สึกว่า อยากจะ มีสเปซให้กันและกัน นะคะไม่อยากให้ความรู้สึกที่ ไม่อยากให้ใครคนใดคนหนึ่ง คาดหวังกันและกันจนมากเกินไป อันนี้คือโหมดของเขาด้วยแล้วก็โหมดของคุณด้วยรู้สึกเหมือนเข้าใจกันมากขึ้นตัวเขาเองก็เข้าใจคุณมากขึ้นและเร็วๆนี้ ไม่รู้เจออะไรกันมาแต่ เมื่อเขาเห็นว่าการพัฒนาของการคุยหรือการสนทนาของคุณมันเปลี่ยนไปมันไม่ได้เป็นเหมือนที่เขาคาดหวังไว้หรือดูเหมือนคุณมีความสุขคุณสามารถฮีลตัวเองได้เขาอะค่ะจะเป็นฝ่ายที่บุกคุณนะคะพยายามเข้าหาคุณแล้วก็พยายามนะคะ ทำให้คุณออกจากโหมดของคนที่ อยู่คนเดียวแล้วแฮปปี้ เขาอยากให้คุณแบบกลับมาใช้ชีวิตอยากมีเขาและ happy อีกครั้งหนึ่งนะคะเช่น ยกตัวอย่างเช่นที่คุณอาจจะแบบว่าเคยคุยกับเขาเยอะๆแล้วคุณเงียบหายไปอะไรเงี้ย ตัวเขาเองก็กำลังจะมองว่าเหมือนเขากำลังเสียคุณไปเขาไม่อยากให้คุณแบบ เอ้ยอยู่ตัวคนเดียวได้แล้วแบบลืมเขาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะดูเหมือนแบบเขาอะรู้สึกได้ว่าเขาขาดคุณไม่ได้หรอกเอาจริงๆแล้วอะเขาก็จะพยายามกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะอยากเป็นส่วนหนึ่งของความสุขในชีวิตคุณบ้างไม่อยากให้คุณลืมไม่อยากถูกทิ้งอะไรประมาณนี้นะคะคือเขาวิเคราะห์มาดีแล้วถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ รักสันโดษหรือ ไม่ชอบที่จะคุยแชทเยอะๆเขาก็จะพยายามแบบเข้าหาคุณในทุกรูปแบบเพื่อที่จะให้แบบ ยังมีคุณในชีวิตอยู่อะค่ะนะคะสำหรับคนคุยชาวราศีกันย์ยังไงก็ขอให้สมหวังกันนะคะนะใครที่แบบอยากจะดูเพิ่มเติมทักส่วนตัวมาที่ LINE ID ที่อยู่ด้านล่างคลิปนะคะนะไปกันต่อที่โหมดของคนที่ ขออภัยค่ะไปกันต่อที่โหมดของคนที่ มีคู่มีแฟนแล้วกันดีกว่านะคะชาวราศีกันย์ที่มีแฟนแล้วนะชาวราศีกันย์ที่มีแฟนแล้วนะคะมีคู่มีแฟนแล้วมีคนรักเนาะก็ แน่นอนค่ะคุณต้องตกลงปรงใจว่าคุณมีสถานะชัดเจนว่าคุณรักกันนะแล้วก็ต้องไม่ต่ำกว่า6เดือนโอเคนะอันนี้ถึงจะเรียกว่าคนรักกันโอเคนะ อ่ะมาดูกันแล้วกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ ว้าวคุณได้ไพ่ The World อ่ะอ้าวทำไมมี3ดาบขึ้นมาล่ะ โบมองว่าช่วงระยะนี้นะคะตัวคุณนะคะอาจจะสนใจอะไรต่างๆภายนอกมากเกินไปนะคะอาจจะ รู้สึกว่า ตัวเองอะค่ะ กำลัง โฟกัสไปที่เรื่องการเงินมากจนเกินไป โฟกัสเรื่องการหาเงินมากเกินไปแล้วก็กำลัง balance กับการงานและการเงินจนลืมนะคะลืมให้ความสำคัญกับคนใกล้ตัวเพราะไพ่มันแอบฟ้องว่า3ดาบขึ้นเนาะ แล้วก็8ถ้วยขึ้นเหมือนคุณหันหลังให้กับความสัมพันธ์นะคะไปโฟกัสที่เรื่องงานจนมากเกินไป นะคะแล้วก็กลายเป็นว่าตัวคุณอาจจะเหมือนแบบไม่ถูกเติมเต็มเรื่องของความรู้สึกอะไรประมาณนี้ก็ได้ นะคะอาจจะด้วย อะไรหลายๆอย่างเนาะมันทำให้คุณต้องไปโฟกัสเรื่องการหาเงินเรื่องการทำงานในช่วงระยะนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูไปขยายกันต่อที่เรื่องของโชคลาภและเรื่องการเงินการงานกันเนาะหลังจาก จบ part เรื่องของความรักเนาะทีนี้ขออนุญาตดู action ของ คู่รักของคุณนิดนึงนะคะว่าเป็นยังไง เราอัดคลิปดึกแล้วก็ เป็นภูมิแพ้ซะด้วยนะ ก็จะได้ยินเสียงซื้อซาซื้อซาบ้างขออภัยนะคะทุกคนนะ ว้าว โอเคนะ คุณอาจจะกำลังดีลอยู่กับคนที่เกิดในราศีเมษนะคะแล้วก็พฤษภ กันย์มังกร แล้วก็มีเมษสิงห์ธนูด้วยนะเมษสิงห์ธนู มิถุนตุลกุม มิถุนตุลกุมเมษสิงห์ธนูแล้วก็พฤษภกันย์มังกร เขาอาจจะเกิดใน วันที่ 9 วันที่ 4 แล้ววันที่ 7 นะคะ 9 4 7 อาจจะเกิดวันที่ 14 19 17 24 29 27 เนี่ยก็ได้นะ แล้วก็อาจจะมีชุดตัวเลขในชีวิตที่ติดเลข 4 เลข 9 เลข 7 เยอะๆนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเขามีความรู้สึกว่า <coughs> ตัวคุณอะเป็นไพ่The World เนาะ เขาเป็น The Emperor นะคะ เขาดูเป็นคนอบอุ่นเนาะเขาพยายามแบบ support คุณนะ เขาออกมาจากจุดที่มันเป็นโหมดของคนที่ เคยเสียใจอ่ะเคยทุกข์ใจกับสถานะ <coughs> และความสัมพันธ์มาก่อน ก่อนหน้านี้คุณอาจจะ ไม่เข้าใจกันเรื่องอะไรไม่รู้หรือมีปัญหากันเรื่องอะไรไม่รู้แต่ตอนเนี้ย ในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยเขาจะเป็นคนที่เข้าใจคุณมากๆเลยนะ เขาพยายามเอาตัวเองออกมาจากกำแพงพยายามเป็น The Emperor ให้กับคุณนะคะพยายาม support คุณพยายามแบบเป็นคน perfect ในสายตาคุณนะคะอยากจะดูแลค่ะ อยาก <coughs> ขออภัยค่ะอยากจะดูแลอยากจะ เป็นหุ้นส่วนชีวิตคุณอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตคุณ นะเขาก็ไม่อยากให้คุณแบบเหนื่อยคนเดียวหรอกเพราะดูจากหน้าไพ่แล้วเหมือนคุณพยายาม ทำตัวเองให้แบบว่า ให้ดูแบบมีคุณค่ามีแบบ เป็นที่ยอมรับกับทุกๆคนเรื่องของการงานจนบางทีแบบมันลืมตัวเขาไปอะค่ะทีนี้เขาอะเหมือนเป็นนัก support ที่ดีคนคนหนึ่งอะนะสำหรับแฟนคุณอะนะ ก็พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะ กลับมาสู่โหมด คนรักที่ดีให้กับคุณนะคะชาวราศีกันย์ <coughs> ขออภัยค่ะพอดึกมาแล้วแบบ อากาศมันแบบเปลี่ยนไปหมดเลย <laughs> เสียงก็เลยแบบหายไปหมดเลยนะก็ชาวราศีกันย์ถ้าเกิดว่าคุณ รู้สึกว่าในส่วนนี้มันเป็นตัวคุณเนี่ยและอยากดูอะไรเพิ่มเติมนะคะ ทักส่วนตัวมาที่ LINE ID ที่อยู่ด้านล่างนะคะแต่ถ้าเกิดว่า ยังไงเราก็เข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะคะในการดูก็ จะมี <coughs> ดู2แบบนะคะ แบบที่1จะเป็นแบบวิเคราะห์ตัวเลขในชีวิตค่ะแบบที่2จะเป็นแบบการเปิดไพ่นะคะทุกๆคนต้อง standby อยู่ในขณะที่โบเปิดไพ่แล้วก็วิเคราะห์ตัวเลขในชีวิตให้กับคุณนะคะเราจะเป็นการสนทนาร่วมกันในช่องแชทนะคะจะไม่ได้ ให้ทุกคนรอเพราะเดี๋ยวเราจะมีคิวนะคะมีจัดคิวไว้ให้กับทุกๆคนนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการ มาดูแบบเป็นการส่วนตัวนะคะนะก็ตามนี้เลยอ่ะต่อไปเราไปโฟกัสกันที่เรื่องของการเงินการงานกันบ้างดีกว่าเนาะชาวราศีกันย์ ชาวราศีกันในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างคะหน้าที่การงานการเงินของทุกๆคนนะ การงานการเงินโชคลาภของชาวราศีกัน ช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ขออนุญาตเปิดไพ่ให้นะคะนะ ขยายหน้าไพ่กันเลยนะกันจะรวยจะปังสักแค่ไหนเนี่ยเดือนสิงหาเนี่ยนะเดือนที่แล้วรู้สึกว่าจะปังพอสมควรเลยนะเรื่องงานอะนะ ว้าวพูดเรื่องเงินมาเลย10 <laughs> เหรียญมาเลยกัน นะคะ9ไม้เท้าเอาแล้วไง1ดาบเอาแล้วไงล่ะ มาสิเดอะสตาร์ก็มาชาวราศีกันจ๋า ไพ่คุณสวยค่ะการเงินโชคลาภนะคะ โอ้โห โชคลาภ การงาน เนาะ โอเค เปิดไพ่พิเศษให้เลยนะเนี่ยเปิดกัน ยาวๆไปเลย มันพิเศษมาก ไม่ใช่หรอกอยากขยาย <laughs> นะอันนี้พิเศษให้กับชาวกันเลย อ่ะไป ชาวราศีกันนะคะช่วงนี้นะคะถ้าถามถึงเรื่องของการเงินคุณนะคะคุณค่อนข้างที่จะ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่อาจจะดึงหน้าบ้างดึงหลังอาจจะเหนื่อยนะคะในช่วงระยะนี้การเงินคุณอาจจะกำลังพยายาม balance รายรับรายจ่ายให้มันแบบให้มันไม่ตึงจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยพยายาม เข้าสู่โหมดของคนที่วางแผนเรื่องการเงินนะคะเพื่อที่จะ ทำให้คุณภาพชีวิตคุณดีขึ้นทีเนี้ยโบจะบอกว่าถ้าพูดถึงเรื่องการเงินแล้วจะไม่พูดถึงเรื่องของโชคลาภไม่ได้เลยโชคลาภในช่วงนี้ของชาวราศีกันไพ่ขึ้น10เหรียญนะคะเหมือนตัวคุณเองอะค่ะกำลังรู้สึกว่าช่วงระยะเนี้ยทำไม เฉียดหน้าเฉียดหลังเหลือเกิน <laughs> กันบางคนบางผู้บางคนอันนี้ต้องพูดบางคู่บางคนเพราะว่าทุกคนน่ะมีราศีเดียวกันแต่วันที่เกิดอาจจะไม่เหมือนกันถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นดวงชะตามันจะไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งไงมันจะเป็นภาพรวมนะคะนะก็เลยต้องบอกว่าบางผู้บางคนนะเดือนที่แล้วปังเกี่ยวกับเรื่องของการเงินมาก มีโอกาสดีๆทางการเงินเข้ามาใหม่ แต่กันบางท่านก็มีโอกาสเกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่มันเป็นโอกาสเก่าๆที่คุณจะได้รับเช่นเงินค้างเบิกตกเบิกหรืออะไรใดๆก็ตามแบบลืมเงินที่ลืมไปแล้วอะค่ะได้เงินมาจากเงินที่ลืมไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะชาวราศีกันนะโชคลาภมันจะเป็นประมาณนี้แต่เดือนสิงหาคมนี้ค่ะเท่าที่ดูนะคุณจะมีโชคเป็นเงินก้อนเพราะไพ่เริ่มมันขึ้น10เหรียญนะคะเหมือนมาจากเงินก้อนที่มาจากความพยายามมาจากตัวคุณเองโดยเฉพาะเลยเหมือนคุณเปิดรับพลังงานเนี่ยเต็มที่มากๆเลยนะคะแต่ไพ่ก็แอบเตือนว่าอย่าหลงละเลง นะไพ่ The Devil ขึ้น อย่าหลงละเลงเพราะมันสามารถเกิดอะไรที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันขึ้นได้ นะคะไพ่ The Tower มาคู่กับ ไพ่ The Devil เลย เพราะฉะนั้นเงินเข้ามาแล้วบริหารเรื่องเงินดีๆไพ่ประจำตัวคุณก็ยังบอกเกี่ยวกับเรื่องของ balance ทางการเงินอยู่ มีเข้ามาค่ะเป็นเงินก้อนแน่นอนค่ะมาจากความสามารถของตัวคุณเอง มาจากโชคลาภของตัวคุณเองโดยเฉพาะมาจากโอกาสดีๆจากโชคลาภโดยเฉพาะและอย่าหลงละเลงย้ำว่าอย่าหลงละเลงกับมันได้มาแล้ววางแผนทางการเงินให้ดีๆนะคะทีนี้เรามาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องของการงานนิดนึงการงานของชาวราศีกันนะคะไพ่แอบบอกว่าตัวคุณเองรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกแบบเหนื่อยกับการเป็นเดอะแบกนะคะปิดหูปิดตาไม่อยากรับรู้อะไรแล้วกับเพื่อนร่วมงานก็ดีกับคนที่เราทำงานร่วมกันก็ดีรู้สึกเหมือนถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะอยากจะออกจากโหมดของการทำงานณปัจจุบันนี้ไปสู่โหมดของคนที่ เป็นเจ้าของธุรกิจบ้างอันนี้สำหรับคนที่เป็นลูกจ้างอะนะหรือสำหรับคนที่เป็น ทำงานรายเดือนนะคะทำงานประจำก็ดีนะคะเหมือนคุณเองอะค่ะกำลังวางแผนที่จะเก็บเงินสักก้อนหนึ่งนะเพื่อที่จะมาลงทุนทำธุรกิจของตัวเองหรือบางคนบางผู้บางคนอาจจะมีโหมดของการเงินที่เหมือนจะได้รับมากกว่า1ทางนะคะวางแผนทางการเงินที่อยากจะได้รับมากกว่า1ทางเพราะไพ่ของการลงทุนขึ้นนะคะนะยังไงก็ขอให้ชาวราศีกันประสบความสำเร็จกันเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะอะไรก็ตามที่ช่วงระยะนี้นะคะมันเป็นเรื่องราวของคนที่ กำลังดึงหน้าดึงหลังอยู่นะคะอย่าใจร้อนนะทุกอย่างนะคะมันอยู่ที่การวางแผนราศีกันเป็นราศีนักวางแผนอยู่แล้วนะคะนักวางแผนนักจับผิดนัก ละเอียดรอบคอบนักสะสมคือหลายนักเหลือเกินอยู่ในราศีกันเพราะฉะนั้นคุณนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะทำอะไรก็ตามอย่าให้ความโลภความหลง ความต้องการอะไรที่มันเกินกว่าความจำเป็นนะคะมาครอบงำคุณนะคะในช่วงระยะนี้เดือนสิงหาคมนี้นะก็เพิ่มเติมนิดนึงนะอยากรู้เหมือนกันว่าไพ่พระพิฆเนศอยากบอกอะไรทุกคนนะคะก่อนหน้านี้ ราศีสิงห์อ่ะโบลืมเปิดไพ่พระพิฆเนศให้โบขออภัยโบมาเปิดทีหลังก็ไปดูกันท้ายคลิปเนาะ อ่ะมาดูกันดีกว่าว่าไพ่พ่อพระพิฆเนศอยากบอกอะไรบ้างไพ่พระพิฆเนศอยากบอกอะไรชาวราศีกันคะ นะคะองค์พ่อพระพิฆเนศอยากบอกอะไรลูกหลานคะ ราศีกัน ราศีกันเนี่ย คุณเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะ คุณเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะ โบมองว่าคุณนะคะชาวราศีกันทุกคนเลย โบมองว่าคุณกำลังจะได้รับสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านประทานและมอบให้จริงๆ โดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภทางการเงิน คุณจะมีไอเดียใหม่ๆ คุณจะมี เหมือนคุณอะช่วงนี้เป็นช่วงที่อยากศึกษาอะไรใหม่ๆ อยากรู้อะไรแล้วรู้แบบลึกๆแบบถ่องแท้จริงๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกว่าสิ่งที่คุณนะคะพยายามเรียนรู้พยายามอยู่กับมัน แบบตั้งอกตั้งใจตั้งหน้าตั้งตาทำจริงๆอะค่ะ คุณจะสำเร็จแล้วคุณจะมีทรัพย์จากสิ่งนั้นนะคะ องค์พ่อแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์รักและเมตตาคุณมากในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ชาวราศีกัน ขอให้ชาวราศีกันทุกๆคนนะคะ โชคดีดวงดีดวงเปิดน้อมรับพรไปนะคะ ข้อความใดประโยคใดที่มันคิดว่าจะต้องเกิดกับตัวคุณน่ะ คุณอธิษฐานขอให้เกิดขึ้นจริงๆ แล้วอย่าลืมคอมเมนต์น้อมรับพรกันไปนะคะ ชาวราศีกัน ขอให้ชาวราศีกันทุกคนโชคดีค่ะ เจอกันคลิปถัดไปนะคะ คลิปนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ